สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา อธิบายนะครับ แนะนำนะครับ เกี่ยวกับ การใช้งานของ Preamp นะครับ ไม่ใช่ Preamp ครับ เป็น pre ปรับเสียงนะครับ เป็น EQ อะครับ เป็น pre 7 band นะครับ หน้าตาก็ทั่วๆไปนะครับ เป็น pre ตลาดนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ มาดูที่ขั้วไฟนะครับ ก็จะมีไฟบวก 12 โวลต์นะครับ ไฟรีโมท แล้วก็ ไฟ ground นะครับ ขั้วลบขั้วบวกครับ แล้วก็รีโมทครับ อันนี้แนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่มือเก่าก็แล้วแต่นะครับ ท่านที่จะเปลี่ยน preamp ท่านที่จะเปลี่ยน pre ปรับเสียงนะครับ นี่ถอดขั้วออกนะครับ ใส่ตัวใหม่นะครับ ก็อย่าลืมดู ขั้วไฟให้ดีนะครับ เพราะว่า บางรุ่นบางตัวมันจะสลับตำแหน่งกันนะครับ อันนี้ ปัญหานี้เจอบ่อยนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำให้ TR มันช็อตนะครับ ต่อไฟสลับขั้วนะครับ TR มันช็อตข้างในนะครับ ก็จะทำให้ pre เสียหายนะครับ เปิดไม่ติดครับ เปิดติดไฟเข้าเสียงไม่ออกนะครับ เจอบ่อยครับ ระวังด้วยครับ ต่อไปนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบสายสัญญาณนะครับ ก็จะมี CD นะครับ ขาเข้า Input นะครับ Input ก็คือขาเข้านะครับ ก็เลือกเอานะครับ จะต่อเป็น CD ก็ได้นะครับ เป็น AUX ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกปรับโหมดข้างหน้านี้นะครับ เป็นปุ่มสวิตช์ข้างหน้า นะครับ CD AUX ก็เลือกโหมดที่จะใช้งานนะครับ ต่อมาก็เป็นขาออกนะครับ สัญญาณขาออกก็จะเป็น front กับ rear นะครับ เป็น ซ้ายขวานะครับ RL ก็ต่อได้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา 2 ช่องครับ ตัวนี้จะควบคุม ด้วย fader นะครับ fader ครับตัวนี้ มันก็จะระบุตำแหน่งนะครับ ถ้าเราหมุนมา ฝั่งซ้ายสุดนะครับ มันก็จะเป็น ในย่านของ rear นะครับ ถ้าเราหมุนมาขวาสุดนะครับ มันก็จะ ทำงานในย่านของ front นะครับ แต่ถ้าเราหมุนไว้ตรงกลางนะครับ หมุนไว้ตรงกลางมันก็จะออกดังทั้งสองช่องนะครับ ทั้ง front และก็ rear นะครับ ถ้าเราปรับไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเราหมุนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากกว่า มันก็จะดังมากกว่านะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็เป็น sub ครับ sub นี่ก็คือตัวนี้แยกอิสระเลยครับ เป็น sub อิสระนะครับ เป็น pre 7 band ครับ แยก sub อิสระนะครับ ส่วนการปรับแต่งปรับจูนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ volume นะครับ volume ก็คือปรับเสียงนะครับ เสียงกลาง กลางแหลมครับ แล้วก็จะมี volume sub นะครับ ที่2นะครับ volume sub ตัวนี้เป็น sub อิสระนะครับ คือเราไม่เปิดเสียงกลางก็ได้ครับ เราเปิดเฉพาะ sub เบสก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น ตัวปรับ เขาเรียกว่า ปรับความถี่เสียงนะครับ ในย่าน เสียง กระแทกนะครับ เสียงกระแทกครับคือเป็นการ boost เสียงนะครับ ถ้าเราปรับเยอะมันก็จะมีเสียงกลางปนออกมาด้วยนะครับ มันจะมีความถี่สูงเข้ามาแทรกนะครับ เป็นการ boost เสียงนะครับ ก็ถ้าเราปิดหมดมันก็จะเป็นความถี่ต่ำอย่างเดียวนะครับ ความถี่ต่ำ ต่อมาครับชุด EQ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ควบคุมเสียงกลางนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 63 เฮิรตซ์ ก็จะเป็น เสียงต่ำนะครับ เสียงเบสนะครับพูดง่ายๆ เบสติดกลางนะครับ ต่อมาก็ 125 เฮิรตซ์นะครับ ก็จะเป็น แนว low นะครับ mid low ก็ไล่ไปนะครับ ความถี่มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 12 2 เฮิรตซ์ 2 กิโลเฮิรตซ์ ปรับได้หมดนะครับ ขวาสุดก็จะเป็นแหลมนะครับ ก็ไล่ลงมา pre 7 band ก็จะใช้งานคล้ายๆกันครับ 5 band 7 band 4 band ก็แล้วแต่ใช้งานคล้ายๆกันหมดนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ การใช้งาน pre 7 band 5 band 4 band นะครับ ประมาณนี้ครับ ทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ